เล่น
ทุกคนเราจะมาเลือกสติกเกอร์ที่ชอบกันนะคะ
อะไรนะ
สติกเกอร์ที่ชอบค่ะ
วันนี้ให้พาพี่ๆมาเลือกสติกเกอร์ใช่ไหมคะอ่าเริ่มเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อู้
ไล่จากตรงนู้นเลยลูก
อันนี้ซื้อแล้ว อุ้ยอันนี้ก็น่ารักนะเป็นน้องหมา
ราคาบอกราคาด้วยค่ะ
สิบเก้าบาท
โอ้ยราคา
ลดอยู่นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นน้องแมวอันนี้
ถ้าหนูซื้อเองไหวไหมคะ
ไหว
ไหวนะ โอ้โห อ่ะ ลองดูซิ หยิบขึ้นมาดู
อุ้ยอันนี้น่ารักจัง
นี่ลองหยิบอันนี้ให้เพื่อนๆดู เนี่ยค่ะ
นั่นขอเก็บกัน
อ่ะอันนี้ยี่สิบเก้าบาท
อันนี้จะเป็นแบบ A B C
เอามาโชว์หน่อยค่ะอืม
นี่ค่ะ
สวยนะคะ อ่ะ อันนี้ค่ะ
มากชื่ออันนี้น่าจะเคยมีหรือไม่เคยก็ไม่รู้
นี้หนูเคยซื้อยัง
ไม่แต่ว่าแบบเหมือนน่าจะเคยมีตัวรถนะเด็ก
หนูเป็น อืม โอเค
เก็บหน่อยนะ
เก็บหน่อยค่ะ มาดูอันอื่นต่อค่ะ ข้างล่างเนี่ย
ไปด้วย
ข้างล่างที่มีปลาเนี่ย
นี่อันนี้เป็นน่าจะสติกเกอร์น้ำที่จะมีน้ำอยู่ข้างในอันนี้เคยซื้อแล้วที่วินเดย์
อืม โอ้ ที่วินเดย์ก็มีเหรอ ที่บ้านก็มีใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
อืมไหนมาโชว์หน่อยค่ะหน้าตาเป็นไง
อันนี้น่ารักมาก นี่แบบรักน่ารักมากค่ะ
อืมเราจะเขย่าได้ มีน้ำได้
สวยมาก
สวยมากนะคะ
แต่ราคาก็แพงเหมือนกันนะ
ราคาเท่าไหร่หรอกบอกเพื่อนๆหน่อย
ห้าสิบเก้าบาทโอ้
โอ้ โอเค เราจะซื้อไหวไหมคะ ห้าสิบเก้าบาท
ไม่ไหวค่ะ
โอเค มาดูฝั่งนี้หน่อยค่ะ มีอะไรบ้าง
อุ้ยน้องหมี
อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋านะคะ
หมีโคโล
เป็นน้องเป๋าน้องหมี
นุ่มมากเลย
น่ารักเท่าไหร่ลูกอันนี้
โอ้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
ว้า
โอ้
ว
อันนี้นะ
โอ้ my god ไปกันต่อค่ะ
อันนี้เป็นนกคู่
เราไปกันต่อทางนู้นดีกว่าค่ะ
ชี
ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้มีติ๊กเกอร์เพิ่มไหมคะ
มีนี่ก็มีเดี๋ยวมาบนต่อ
โอ้ นี่ก็สวยนะคะเพื่อน
เดี๋ยวมาบนเลยต่อโอ้ว้าวไปตามเดิม
ๆ มาค่ะ มาดูเลย
อันนี้เป็นซูชิซูชิน่ากินมากทุกคนเคยกินอันไหนมั่ง
ไหนมา
อันนี้เคยกินอันเนี้ย
โอ้
แล้วก็
อ๋อ หนูไหน หนู หนูกินอันไหน หนูกิน
หนูเคยกินอันนี้
อ๋อ ไข่กุ้ง
ชอบกินไข่กุ้ง
อ่า
แล้วก็จะมีอันนี้ใช่ปูอัดไหมอ่ะ
อันไหนลูกใช่อ๋อ
มันจะมีปูอัดอยู่ข้างบนอ่ะ
ปูอัด ปูอัดน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าลูก
ไม่ใช่อ่ะน่าจะไม่มีนะคะ
ค่ะเท่าไหร่ลูก
สามสิบเก้าบาท
ซูชิสามสิบเก้าบาท อ่ะ มาดู
อู้ทุกคนอันนี้จะเป็นพื้นหลังนะ
อ๋อ
ยี่สิบเก้าบาทค่ะ
แบ็คกราวด์นะคะ อุ้ย
แปดเก้าอุ้ย
หมีหมี หมี
นี่เหรอ
หมีนี่
นี่นี่ค่ะน่ารักมันน่าจะ ไปเซ็ตกันอ๋อมันเอาไว้แต่งตัว น้องหมี
อืม
นี่แบบอันก็จะไปเซ็ตด้านบนนั้นก็จะไปเซ็ตด้านล่างนะคะ
อื ม เอามาจับน้องหมีแต่งตัวได้
อันนี้เอาไว้แต่งตัวน้องหมี ชึบชึบชึบโอเค
โอเค
เก็บหน่อยอุ้ยอันนี้น่ารักมากแต่ราคาแรงอ่ะ อันนี้คือแบบอยากได้นะแต่ว่าราคามันแรงจัง
อืม หนูจ่ายเองไหวไหมคะหนูเก็บเงินซื้อเองได้ไหมคะ
บ่ไหว
<laughs>
น้อยอ่ะ
อ่าถ้าเราอยากได้จริงๆเราต้องเก็บเงินซื้อนะคะ
ทุกคนอันนี้
โอ้ตอนนี้เป็นติ๊กเกอร์จิ๋ว
ปิกาจูเป็นผลไม้อันนี้เป็นไดโนเสาร์เหรอ ไดโนเสาร์นะคะ โอ้น่ารักมากเลยค่ะทุกคน
อืม
ทุกคนเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กันต่อนะคะ
ก็จิ๋ว เฮ้ยอันนี้รี
อุ้ย
รีวิวอันนี้ให้แม่ดูหน่อยอุ้ยสวยอะแม่ชอบสัตว์สัตว์น้องสัตว์
อันนี้จะเป็นสัตว์ สวนสัตว์ยีราฟอุ้ยมีแพนด้ามีแพนด้าน่ารักมากค่ะ
มีตัวอะไรบ้างลูก โอ้ย
อันนี้น่าจะเสือ อันนี้ผึ้ง
อันนั้นสิงโตหรือเปล่าเสือก็คือตัวนี้
อ๋อสิงโต อันนี้อุ้ย คิงคอง
ใช่
กบ
กบกบ
โคอาล่ามาร์
อืม
อันนี้แหละ ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้คาปิบาร่า
โอ้ยรู้จักด้วยเหรอไหนตัวคาปิบาร่า
อันนี้ ก็คาปิบาร่า
อืม
อันนี้ยีราฟ
อ๋อ โอเคบ๊ายบายพี่ๆค่ะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมติดตาม หนูด้วยนะคะ
อย่าลืมติดตามหนูด้วยนะกดไลค์ด้วยนะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณ
แล้วมาดูกันเยอะๆนะคะทุกคน
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย